ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อ่ะชอบมากๆก็กด subscribe อ่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและเราจะมุ่งสู่หนึ่งล้านห้าแสน sub ไปด้วยกันนะครับไงทุกคนวันนี้ผมมาแชร์ความทรงจำการพาลูกไปสวนสัตว์ครั้งแรก
หวัดดีกูมาลาย ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
วันนี้ช่อง easyboy มีโปรดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนจากราคาปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่องคอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดมีหนังตลกหนังการ์ตูนอนิเมะสุดมันมากมายพร้อมทั้งซีรีส์เกาหลีซีรีส์ต่างประเทศสารคดีและทีวีโชว์มีให้รับชมครบทุกแนวเลยรับรองได้ทุกแพลตฟอร์มทุกระบบสามารถรับชมได้ตลอดเวลาโดยที่ประวัติการดูไม่หายวิธีสมัครก็ง่ายมากๆมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งานและสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์อย่างเดียวสำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้และพิเศษสำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่อง easyboy ก็ลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือนหากสนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater กันนะครับ เฮ้ยซอยนี้ผีมันเฮี้ยนมากเลยนะเราไปทางอื่นดีกว่าไหม
ไม่หรอกดึกขนาดเนี้ยผีมันคงนอนหมดแล้วมั้ง
ความรู้สึกของผี
ฮะมึงว่าอะไรนะพวกกูไม่หลับไม่นอนกันหรอกมึงขี่มามึงโดนกูหลอกแน่
ผมที่กำลังจะไปลอยกระทงเด็กเก็บกระทงอืมใส่กี่บาทนะใส่สักร้อยหนึ่งได้ไหมมันจ้องจะเล่นกระทงกูพิกาชู
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
ไอศครีมรสพิกาชูเนี่ยนะ
จริงจังดิ
ในห้องมักจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่
เฮ้ยเพื่อนครูมาแล้วเฮ้ยแล้วแล้วทุกคนเงียบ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 ครูมาแล้วฮ่ากูล้อเล่นครูยังไม่มาหรอกเอ้าไอ้นี่
พ่อที่อยากให้ผมเข้าธรรมศาสตร์แม่ที่อยากให้ผมเข้ามอเกษตร
ผมที่อยากเข้าแสงอุตสามาเลยกูจะไปออกตามล่านารูโตะ
จากแมวน่ารักที่ออกกำลังกายในวันนั้น
สู่แมวนักเลงในวันนี้อากูเกี่ยวอะไรกับมึงเนี่ย
สาเหตุที่ผู้ชายชอบไว้หนวดเนี่ยวันนี้ผมมาโกนหนวดให้ดูนะครับเนี่ยทำการโกนออกไปอ่ะเช็ดออกนี่กูกลายเป็นเด็กในทันที
กูกลายเป็นผู้ชายหน้าหวานในทันที
ผมที่เถียงกับเพื่อนแบบจัดเต็มแต่เพิ่งรู้ว่าตัวเองผิด
อ้าวเหรอกูกูกูเป็นคนผิดดีกว่าแล้วกูจะเถียงทำไมวะ
พลังจิตในละครไทยนี่ใช้พลังจิตเพื่อเปิดกลอนกุญแจที่ไม่ได้ล็อกเฮ้อเปิดประตูได้แล้ว
แล้วมึงจะมีมือไว้ทำเพื่ออะไรมันไม่ได้ล็อกมึงก็เปิดออกมาสิ
ไม่ไม่ไม่เราอยากใช้ ซี จี พลังจิตอะไม่ไม่ไม่อืมเตียงนุ่มๆเลยจ้ะนายจ้านอนทีมีหลังดัดกันเลยนะจ้ะนายจ้า <laughs> เมื่อคุณขับเครื่องบินใน Minecraft
skeleton ยิงเครื่องบินกูอย่างเดียวเลยเครื่องบินกูกลายเป็นเม่นแล้วเนี่ย
เมื่อโลกมีซอมบี้คนอื่นเราต้องเตรียมอาวุธให้พร้อมแล้วก็ตุนเสบียงไว้ได้เลยงั้นฉันจะไปหาเสบียงมาตุนไว้นะส่วนผมเอาหล่อยำนี่ยาบจะไม่บราบร
รับทราบกูใช้พืชกำจัดซอมบี้เล่นเกมเยอะก็อย่างนี้แหละ
รับทราบ เมื่อชุดที่คุณใส่ในเกมมันดูขัดตาสุดๆแต่พอมันบวกค่าพลังที่โคตรดีคุณเลยจำเป็นต้องใส่มันก่อนเฮ้ยเจอพลังของฉันหน่อยเป็นไงล่ะ
<laughs> มึงตีกูไม่เข้าหรอก
พอชุดนี้มันอัพพลังป้องกันมาเต็มที่เลยยังไงล่ะ
นี่เป็นจูบแรกของเราเลยนะ
โอ้ยจริงเหรอ
แมวที่บ้านของเธอจริงหรือเปล่ากูเห็นมึงจูบกูก่อนผู้ชายคนนี้มาห้องมึงซะอีก
เมนูอาหารบนเครื่องบินแพนไรหรือข้าวเครื่องบินผมได้สั่งข้าวเครื่องบินมาโอ้ข้าวเครื่องบินจริงๆว่ะข้าวที่เป็นรูปเครื่องบินผมได้สั่งแมวทำอีกอย่างแต่ได้อีกอย่าง
เฮ้ยนี่มึงไปกัดหนูตัวนั้นสิ อายกัดดูตัวนั้นไม่ใช่กัดกู
ผมที่ทำบาปมาทั้งชีวิตกำลังจะไปทำบุญครั้งแรกขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากบาปทั้งปวงด้วยเถิดในใจของพระคิดว่าจะมาไถ่ชีวิตแค่นี้จะล้างบาปได้หมดอย่างนั้นเหรอไม่มีทางหรอก
เออขอถุงพลาสติกด้วยค่ะมันมีอยู่ในนี้แล้วค่ะฮะอะไรนะ นี่กูกินปลาแถมถุงพลาสติกหรือวะเนี่ย
ผมที่นั่งขี้อยู่ในห้องน้ำตอนตีสามผีที่อยู่ตรงสวิตช์ไฟ
เงี้ได้เวลาแกล้งมึงแล้วสินะกูรับรองได้ว่ามึงจะไม่ได้ขี้แบบมีความสุขแน่นอน
พระแม่คงคาโอ้ยอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยฮะอะไรอืมได้เวลาแล้วล่ะไปเอากระทงไปอันหนึ่ง
นี่มึงยังลอยกันไม่พออีกเหรอ
ในมิวสิกวิดีโอโอ้โหตากฝนอย่างเท่เลยเบื้องหลังการถ่ายทำ
มึงจะได้รับน้ำฝนพร้อมน้ำลายกูนี่แหละ
เฮ้ยดูสิทุกคนใครมาสมัครประกันชีวิตกับผมอะเอ้ยวันนี้ผมอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เองไก่ทอดทั่วไปไก่ที่ใช้ทำโอ้โหอวบอ้วนมีเนื้อมีหนังไก่ทอดหน้าโรงเรียนไก่ที่ใช้ทำ
กูนึกว่าไก่ขาดสารอาหาร
กูได้กินแต่แป้งกับไม้ป้ายที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง
มากับกิ๊กรบกวนแจ้งพนักงานด้วยนะครับจะได้คอยดูต้นทางให้และเพื่อจะไม่ได้ถ่ายรูปไปลง TikTok นะครับเมียของคุณอาจจะจับได้นี่ร้านหวังดีนะเนี่ย
หวัดดีฉันเจ้าเหมียว
เอ็ม ร้อยห้าสิบ บวกโกโก้บวกกาแฟบวกเบียร์บวกชาเขียวแล้วก็น้ำอัดลมโปรแกรมเมอร์เออนี่คือขุมพลังที่ฉันสามารถอยู่ได้ทั้งคืนอาจจะไม่หลับทั้งสามวันเลยด้วยซ้ำไป
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจที่ใช้หนวดเป็นอาวุธพันตัวเหยื่อ
เสียงนี่มันเข้ากับภาพนี่ใช่เลยเฮ้ยเพื่อนเป็นไรอ่ะกูเป็นคนเพื่อน
แฟนของเขาดีใจมากเพราะสิ่งที่เขาจะเซอร์ไพรส์แฟนนั่นก็คือเอาแมวเหมียวไปเลี้ยงไหมครับ
โอ้ฉันชอบแมวเหมียวมากโอ้ฉันชอบแมวเหมียวมากๆเลยของขวัญที่ดีที่สุดก็คือแมวนี่แหละ
ว่างๆว่าจะทำกระทงขายครับไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่าทำไม่ค่อยสวยซะด้วยสิกระทงใส่แบงค์พันราคาสามสิบบาท
ผมซื้อครับผมซื้อคนแรกเลยผมเหมาหมดร้านเลย
ถ้าน้ำท่วมบ้านคุณอะไรสำคัญเป็นอันดับแรกครับกีตาร์ของผมครับผมรีบแบกมันหนีน้ำทันทีเลยเดี๋ยวเมียคุณที่อยู่ในบ้านล่ะครับปล่อยเขาอยู่ในน้ำไปก่อนครับเพราะน้ำมันยังท่วมไม่ถึงบ้านเลยกีตาร์ต้องมาก่อนเสมอผมกับเพื่อนที่เล่นเกม
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวจบตาเนี่ยเราพอนะเพราะว่าพรุ่งนี้มีสอบ
โอ้ยไม่ไม่ไม่อีกตาละกันเพื่อนพอถึงตอนเช้า
กูต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยแล้วก็อ่านหนังสือสอบไปด้วยสรุปตาสุดท้ายไม่มีจริงกูเล่นยันเช้าเลย
ขนมปังก้อนละห้าบาทกัดเข้าไปข้างในงับ
กูนึกว่าไส้มันจะเต็มที่แท้มันไปกองรวมกันอยู่ที่เดียวหลอกลวงผู้บริโภคชัดๆ
ใครเคยกินขนมปังพวกนี้บ้างครับไส้มันจะไปกองอยู่ที่เดียวแล้วไส้มันก็ให้น้อยด้วยนะใครเคยกินคอมเมนต์ทีนะฮะนี่คือเวลาที่เราจับหมานี่เป็นหมาเราจับขึ้นมันอยู่ในท่าตรงเวลาที่เราจับแมวนี่คือแมวเวลาเราจับขึ้น
กูจะยื้อเพราะว่าแมวคือของเหลว
ที่ใส่ทิชชู่ที่ผมอยากได้และนี่คือสิ่งที่ช่างทำให้
ช่างมันลืมอุปกรณ์หรือเปล่าวะ
ไม่ไม่ไม่มันใส่ทิชชู่ได้เป็นการก็ใช้ใช้ไปเถอะคุณรู้หรือไม่เวลาแมวมันขี้อ่ะมันฝึกคาราเต้ไปด้วย
ฮัชชืมในเวลาฝึกคาราเต้แล้วแรงบันดาลใจของผมมันเหรอก็คืออาจารย์ยิปมันยังไงล่ะท่าเหมือนกันเดะเลย
กางเกงในรุ่น iPhone นี่ iPhone มันมาผลิตกางเกงในกันแล้วเหรอวะกูใส่ทีไข่กูสัมผัสถึงเทคโนโลยีถ้ากางเกงในกูมันเก่าแล้วกูต้องอัปเดต iCloud ด้วยไหมเนี่ยนี่คือเสื้อผ้าสำหรับคนรักแมวนี่เลยสามารถใส่แมวได้ทุกเพศทุกวัยไม่จะเป็นแมวเล็กแมวกลางแมวโตและก็แมวแก่เกมเมอร์ยุคเก้าสิบ
ว้าวทุกอย่างในเกมนี้มาดูสมจริงมากเลย
เกมที่ว่า
เสือเหลี่ยมๆกับแมวเหลี่ยมๆกูทายได้เลยว่าเป็น Minecraft แน่นอนแต่เอาจริงๆนะเกมสมัยก่อนมันทำได้แบบเนี้ยก็ถือว่าสมจริงมากๆแล้วนี่คือโต๊ะคอมสำหรับแม่บ้าน เล่นคอมไปด้วยเย็บผ้าไปด้วยนี่มันคอมสำหรับแม่บ้านชัด
ๆหนูอ้วนกำลังเล่นน้ำและมีเสื้อสีเหลืองสะท้อนกระจกมา
Welcome to หนูอ้วนแก๊งสตาร์โยโย่
แมวคนอื่นที่กินอาหาร
อ่ะฮะก็ยืนกินปกติดีนี่แมวของผมที่กินอาหารมันนอนเลียถ้วยอาหารแล้วคุณไม่เชื่อใช่ไหมนี่ไงแมวของผมมันเลียกินอาหารแบบนี้จริงๆ
เมื่อคุณเล่น FiveM ในเกมกินหรูอยู่สบาย โอ้โห ในเกมกินล็อบสเตอร์เลย นอกเกมนั่งกินมาม่าอยู่หน้าคอม
กูเอาเงินไปเติมเกมหมดแล้วอะเหลือแค่มาม่า
อะโวคาโดเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์สำหรับคนรักสุขภาพ
แค่มีชีสกับเนื้อสองตอนมึงก็ไม่รักสุขภาพแล้ว
แต่งตัวไปสัมภาษณ์งานอ๋อแต่งตัวชิวๆสบายๆ แต่งตัวไปออกเดทกับสาวอ๋อแต่งตัวชิวๆสบายๆ
ใส่สูทไปเลยนะมึงกลายเป็นผู้ชายเนียบหล่อเท่ขึ้นมาทันที
อ๋อไปเจอสาวอ่ะก็ต้องเนียบไปก่อนสิ
รถเข็นเด็กที่บวกกับสเก็ตบอร์ดคุณแม่สามารถเล่นสเก็ตบอร์ดไปได้แถมเลี้ยงลูกไปได้ด้วยนี่รีวิวจากผู้ใช้จริงภาพจำลองในการเล่นสเก็ตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละมึงจะเล่นสเก็ตแบบนั้นไม่ได้
เฮ้ยใครเป็นคนสร้างภาพศิลปะอันนี้วะเนี่ยสวยจังเลยอ่ะ
กูทำเองแหละและอันที่จริงมันก็ไปฉี่กูด้วย
เมื่อแถวบ้านรถขนนมมาขายรั่ว
แมวที่อยู่แถวนั้น ในเวลาปาร์ตี้นมสดกันแล้วเพื่อนมาเลยเพื่อน อร่อยมาก
ที่จริงแล้วมันเป็นนมวัว
ฮะอะไรนะ อ่าขี้แตกแน่กู
เมื่อคุณสามารถใช้เซนส์รู้คำตอบของข้อสอบคณิตศาสตร์โดยที่ไม่ต้องคิด
อืม
กูเนี่ยมันอัจฉริยะจริงๆแต่กูให้แสดงวิธีทำอย่างละเอียด
ง่ากูตุยดีกว่าอันที่จริงแล้วกูเปิดดูคำตอบใน Google
เมื่อคุณรวยมากจนไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไร
อืมกูขี่แลมโบไปตกปลาที่นั่งไม่ต้องกูนั่งบนแลมโบแทนรวยขนาดไหนคิดเอา
นิทานเจ้าชายกบเจ้าชายกบตกจูบพิษกับเจ้าหญิงเพื่อค้นหารักแท้
จุบแล้วนะ
เบรอ
What the fuck ทำไมกูกลายเป็นกบ
ดีเลยกูได้เมียละคอนเสิร์ตเบิ้ลปทุมราชและก้องห้วยไร่ศิลปินที่มาแสดง
กูนึกว่างานผ้าป่าถ้ากูจะได้ของเยอะขนาดนี้กลับบ้านแต่ละทีได้เมนูแต่ละอย่างไม่ซ้ำกันเลย
ระวังแมวอ่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณแฟนอาร์ตท้ายคลิปด้วยนะครับ